มาต่อกันในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ นะครับกับรถสองคันจากสองค่ายซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าสองคันนี้ต่อให้ไม่แต่งนะก็แบบดูดูแบบ
ค่ะ อืม ก็สวยอยู่แล้ว
ดูสวยแล้วก็ดูแบบแรงอยู่แล้วเนี่ยพอเจอชุดแต่งเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าแบบโอ้โหคอรถต้องแบบเหลียวหลังมองเลยนะครับเนี่ย
ใช่ กับนี่เลยค่ะ Mercedes นะ SLS AMG Black Series แล้วก็ BMW X ไฟว์ M ค่ะ ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
ค่ายดาวสามแฉกกับความร่วมมือในแบบหนึ่งมิตรชิดใกล้กับ เอ เอ็ม จี สำนักแต่งคู่บุญ เผยภาพบางส่วนของสุดยอดยนตรกรรมระดับซุปเปอร์คาร์คันใหม่ ขณะออกมาวิ่งลองเครื่องให้พวกเราได้เห็น นั่นคือ Mercedes SLS AMG Black Series โดยครั้งนี้ถอดชุดเกราะออกไปบางส่วน ทำให้เราได้เห็นโฉมบริเวณส่วนหน้าของตัวรถ และสิ่งที่เผยให้เห็นออกมาก็คือช่องอากาศขนาดใหญ่ ที่จะมาช่วยระบายความร้อนให้กับชุดเบรกและเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างถูกออกแบบให้ต่ำลง พร้อมความเพรียวและบางขึ้น นอกจากนี้ยังมีปีกเล็กๆด้านข้างของกันชนเพื่อเป็นช่องอากาศและช่วยในการสร้างแรงกด อย่างไรก็ตาม ปีกด้านข้างและฝากระโปรงถูกปิดคลุมเอาไว้ ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าอาจยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับ Black Series อีก ในขั้นต้นนี้เรายังไม่รู้ว่าเหล่าทีมงาน เอ เอ็ม จี และ Mercedes จะทำอะไรในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง แต่ก็อยากคาดเดาเอาว่ามันน่าจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกพันสองร้อย ซีซี หรือไม่ก็อาจได้เห็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง ออกมาเป็นทางเลือกเพิ่มเติมก็เป็นได้ครับ ส่วนอีกคันนี้มาให้เราเห็นแบบไม่ทันตั้งตัวครับกับ BMW X ไฟว์ M ใหม่ และก็แน่นอนว่า BMW X ไฟว์ M ใหม่นั้น มาในแบบพรางตัวเหมือนกับทุกๆคัน แต่ถึงแม้จะพรางแค่ไหน เราก็ยังเห็นความงดงามที่แฝงไปด้วยความดุดันสไตล์สปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าและหลัง ในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ BMW เบรกขนาดใหญ่ ปลายท่อไอเสียแบบสี่ท่อ รวมไปถึงยางขนาดใหญ่ พร้อมแพลตฟอร์ม เอฟ สิบ ของซีรีส์ ไฟว์ และเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ทำเวลาเพียง สี่ วินาที นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่า BMW X ไฟว์ M ใหม่จะลดน้ำหนักตัวเองลงอีก เพื่อแก้ปัญหาการบริโภคน้ำมัน แต่เรายังคงจะไม่ได้เห็น BMW X ไฟว์ M ใหม่ในเร็ววันนี้แน่นอน เพราะต้องรอให้การมาถึงของโมเดลต้นแบบ BMW X ไฟว์ ปี สองพันสิบสี่ เสร็จสิ้นไปก่อน ซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับ X ไฟว์ M นั้น น่าจะอยู่ราวๆปี สองพันสิบห้า เป็นอย่างช้าครับ
โหนี่ต้องรอนานมากเลยนะคุณเติ้ล
ก็เขาออกมาวิ่งล่อช่างภาพผมให้แบบหันไปถ่ายแล้วก็
อ๋อ
เหมือนเป็นการท้าทายไงท้าทายให้ผมแบบหาข้อมูลมาบอกคุณผู้ชมแล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาแบบจบท้ายด้วยการบอกว่าอีกสองปีเจอกัน
เออ นานมากอะสำหรับเอ็กซ์
นาน
ไฟว์ เอ็มใหม่นะ
ใช่เดี๋ยวอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ครับแต่เดี๋ยวเขาค่อยๆออกมาไง
เออ แต่ถ้ามาอีกก็จะนำมาฝากอีกนะอืมแต่สำหรับช่วงนี้ค่ะช่วง
อ่าก็นำมาฝากอีกครับ
X-Ray นะคะไม่มีการแบบมาหลอกให้อยากแล้วจากไปแน่นอนค่ะกับเรื่อง
อุปกรณ์เสริมสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ครับ
ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
คอสมิค ล้อแม็กซ์คุณภาพจาก พี พี Super Wheels
อากาศที่ไหลผ่านรถยนต์ นอกจากจะทำให้เกิดแรงฉุด หรือแรงต้านอากาศแล้ว ยังทำให้เกิดแรงยกด้วย เนื่องจากอากาศที่เคลื่อนที่เร็วจะมีความดันต่ำกว่าอากาศที่เคลื่อนที่ช้า เมื่อพิจารณารูปทรงด้านข้างของรถยนต์ จะเห็นว่ามีส่วนคล้ายปีกเครื่องบิน คือด้านบนนูนใต้ท้องแบน ดังนั้น เวลาที่รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง อากาศจะเคลื่อนที่ผ่านหลังคาด้วยความเร็วสูงกว่าที่เคลื่อนผ่านใต้ท้อง ทำให้เกิดแรงยกเหมือนใต้ปีกเครื่องบิน ส่งผลให้แรงกดและแรงเสียดทานของยางกับถนนลดลง จึงบังคับรถได้ยากขึ้น ด้วยเหตุนี้บรรดานักซิ่งจึงนิยมติดตั้งชุดแต่งด้านอากาศพลศาสตร์หรือ Aero Part แต่มันจะช่วยให้รถยึดเกาะถนนและลดอาการเหินของรถได้จริง หรือเป็นเพียงเครื่องประดับเพื่อความสวยงามเท่านั้น เราจะมาเอ็กซเรย์กัน เนื่องจากขณะรถวิ่ง จะมีกระแสลมเข้าไปหมุนวนใต้ท้องรถมาก และจะยิ่งมากขึ้นตามระดับความเร็วที่เพิ่มขึ้น รถระดับไฮเอนด์ทุกคัน จึงใช้ซีลปิดใต้ท้องอย่างมิดชิด เพื่อป้องกันกระแสลมที่จะเข้าไปหมุนวนใต้ท้องรถเมื่อใช้ความเร็ว ขณะที่ใต้ท้องรถด้านหลังสุด ก็จะมีอุปกรณ์ที่มีลักษณะเป็นครีบรีดอากาศ หรือ diffusers ทำให้อากาศเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเพิ่มขึ้น นั่นคืออากาศจะถูกระบายออกไปจากใต้ท้องรถได้เร็วขึ้นนั่นเอง การออกแบบรถในปัจจุบันโดยเฉพาะรถสปอร์ต วิศวกรจะออกแบบในลักษณะใกล้เคียงกับรถแข่ง คือมีทั้งแรงยกและแรงกดในเวลาเดียวกัน การสร้างสมดุลของทั้งสองแรงนี้ช่วยให้รถสามารถแหวกม่านอากาศไปได้อย่างรวดเร็วและมั่นคง แม้จะอยู่ในย่านความเร็วสูง รถสมรรถนะสูงบางรุ่นอาจมีเพียงสปอยเลอร์ชิ้นหางขนาดเล็กติดตั้งอยู่ระหว่างไฟท้าย ซึ่งจะกระดกเปลี่ยนมุมช่วยสร้างแรงกดแปรผันตามความเร็ว โดยที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สปอยเลอร์ชิ้นเล็กนี้จะสร้างน้ำหนักกดตัวถังได้ราว สามร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัม แต่ถ้าความเร็วเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงกดจะแปรผันไปถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม และช่วยกดตัวถังอยู่เช่นนั้น จนกระทั่งถึงความเร็วสูงสุด จะเห็นได้ว่าผลดีของชุดแต่ง หรืออุปกรณ์เสริมสมรรถนะด้านอากาศพลศาสตร์ก็คือ การสร้างแรงกดให้กับตัวถัง ขณะใช้ความเร็วสูง เพื่อให้หน้ายางทั้งสี่เส้น กดติดอยู่กับพื้นถนนให้มากที่สุด ชุดแอโรไดนามิกจึงมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าส่วนประกอบอื่นของตัวรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรถสมรรถนะสูง รวมถึงรถแข่งฟอร์มูล่าวัน ที่ก่อนการแข่งขัน ทีมงานจะต้องคลุมผ้าปกปิดการปรับมุมสปอยเลอร์ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังกันอย่างมิดชิด เพราะการปรับแต่งระบบแอโรไดนามิกให้เหมาะสมกับสนาม จะสามารถช่วยเพิ่มความเร็วของรถ ประสิทธิภาพในการเกาะถนน รวมถึงความเร็วในการเข้าโค้งได้เป็นอย่างมาก ซึ่งหมายถึงผลแพ้ชนะกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม การออกแบบและการใช้สปอยเลอร์ ต้องคำนึงและคำนวณความสัมพันธ์ระหว่างระดับการเอียงของสปอยเลอร์ กับแรงกดที่เกิดขึ้นอย่างถี่ถ้วน พวกที่ฮิตติดสปอยเลอร์ขนาดใหญ่โดยไม่มีหลักวิชาการรองรับ ผลเสียที่จะตามมาทันตาเห็นก็คือ อัตราการบริโภคน้ำมันจะสูงขึ้น เพราะเกิดแรงต้านอากาศในระดับที่ไม่เหมาะสมขณะรถเคลื่อนที่ แรงกดของลมจะไปเพิ่มน้ำหนักส่วนเกินให้กับรถ กลายเป็นภาระที่เครื่องยนต์ต้องแบกรับไว้โดยไม่จำเป็น